อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับจีนาในแม่บ้านเยอรมัน by จีนาค่ะ เราใช้น้ำอุณหภูมิห้อง หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ ใช้ยีสต์หนึ่งช้อนชาใส่เข้าไปเลย มาผสมเกลือกับแป้งนะคะ แป้งเราใช้ สองร้อยห้าสิบ กรัม ผสมเกลือเข้าไปครึ่งช้อนชา เกือบเกือบครึ่งช้อนชานะคะ ผสมเข้าไปเลยนะคะ เติมน้ำมันเข้าไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นก็ใช้มือเลยนะคะ ประมาณนี้ได้แล้วนะคะ เราจะพักแป้งประมาณครึ่งถึงสามสิบ ครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ ใช้พลาสติกหรือไม่ก็จานครอบได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะ ดูนะคะ พองขึ้นมานิดนึงเราจะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ เราจะใช้ซอสกระเทียมนะคะ ในการผสมเนยแล้วก็กระเทียม ใส่ออริกาโน่นิดนึง แล้วก็มาผสมกันนะคะ จากนั้นเราก็มาทาหน้าขนมเลยนะคะ มาทาหน้าพิซซ่า เราจะใช้มอสซาเรลล่าชีส โรยเข้าไปเลยนะคะ แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ใส่เยอะก็ยืดเยอะเลย ใส่น้อยก็ยืดน้อยนะคะ ได้แล้วนะคะ พี่จะทำออกมา คล้ายๆกับพิซซ่าของตุรกีนะคะ หรือว่า Pide นะคะ เขาจะเป็นเหมือนรูปเรืออย่างนี้เลยนะคะ ได้แล้วนะคะ ก็ไปอบกันได้เลยค่ะ อบด้วยเตาเล็กนะคะ ใช้ไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ มาดูกันว่าใช้เวลากี่นาที อีกลูกหนึ่งเราก็เก็บไว้ในช่องฟรีซนะคะ ไว้ อบพรุ่งนี้ต่อนะคะ หรือไม่ก็เมื่อไหร่ก็ได้เวลาเรา จะอบอีกครั้งหนึ่งจะได้ไม่ต้องนวดแล้วนะคะ ตัวนี้ก็ได้แล้วนะคะ ร้อนมากเลยนะคะ เดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึง เขายืดไม่มากนะคะ ร้อนมากเลย ลองชิมดูนะคะ อร่อยมากเลย ได้กลิ่นกระเทียมแล้วก็ชีสผสมกับเนยนะคะ หอมมากเลยนะคะ ก็ลองไปทำดูนะคะ ขอขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ